เพราะว่าวิหารทานนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ามีอานิสงส์สูงสุดในด้านอมิสทาน ไม่มีทานใดๆที่มีอานิสงส์สูงเสมอด้วยวิหารทาน การบำเพ็ญของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าจะกล่าวถึงโดยอานิสงส์ ก็คือหนึ่งปาฏิปุคลิสทานอันบรรดาท่านพุทธบริษัทน้อมมาถวายเพื่ออาตมา นี้เป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่ง และรายการที่สองอาตมานำจตุปัจจัยของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไปใช้ชำระเนื่องในการสร้างวิหารทาน นี้ก็เป็นอานิสงส์อีกส่วนหนึ่ง ในเวลานี้นั้นก็ปรากฏว่าเป็นการถวายระหว่างการเทศน์ เงินนี้ก็ถือว่าเป็นการบูชาธรรม จัดว่าเป็นธรรมทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบูชาธรรมแล้วก็นำมาถวายแก่พระสงฆ์ อย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าจัดว่าเป็นทั้งพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา คือการบูชาพระสงฆ์น้อมนำมาถวายพระสงฆ์จัดเป็นสังฆบูชา พระสงฆ์จะเป็นพระสงฆ์ขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่นำมาสั่งสอน ก็ถือว่าเป็นธรรมบูชาไปในตัวด้วย นี้พระธรรมที่จะปรากฏขึ้นมาได้ก็อาศัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาค้นคว้ามา แล้วพระก็ปฏิบัติตามธรรมในการบูชาพระสงฆ์ก็ดีบูชาพระธรรมก็ดีก็ชื่อว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วย ถ้าจะกล่าวโดยการบูชาแล้วก็ชื่อว่าเป็นทั้งพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา การบูชาครบทั้งสามรายการนี้องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ามีอานิสงส์มาก อาจจะถึงพระนิพพานได้โดยง่ายแต่พระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงมีความเข้าใจคำว่าบูชาไว้ด้วย การบูชานี้มีสองรายการด้วยกันคืออมิสบูชาอย่างหนึ่งปฏิบัติบูชาอย่างหนึ่ง อามิสบูชาได้ก็ให้ได้แก่การให้ดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารหรือวัตถุอย่างนี้เรียกว่าอามิสบูชา สำหรับปฏิบัติบูชาก็เรียกการปฏิบัติตาม นี้คำว่าบูชานี้ถ้าจะพูดกันตามภาษาไทยชัดๆเรียกว่ายอมรับนับถือซึ่งกันและกัน ในการที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรมยอมรับนับถือพระสงฆ์ ก็หมายความถึงว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องการปฏิบัติตนเยี่ยงพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามพระธรรมปฏิบัติตามพระสงฆ์ และก็พระพุทธเจ้าก็ดีพระสงฆ์ก็ดีนิยมเทศสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เป็นคนพ้นทุกข์ เปเรื่องจากความทุกข์ได้แก่พระนิพพาน นั่นจริยาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทำแล้วในวันนี้ก็เป็นปัจจัยเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะว่ารายการแรกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก่อนจะฟังเทศน์ ก็นำจตุปัจจัยก็ดีเครื่องสกาวรามิตรก็ดีมาถวายแด่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา จัดว่าเป็นเครื่องบูชาทั้งสามรายการสามฐานคือพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยอามิสบูชาคือการให้การบูชาแบบนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีปัจจัยถึงกามาวจรสวรรค์ และก็เป็นกำลังให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความสุขในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพถ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน การอันดับสำคัญก็คือการบูชาด้วยอามิสนี้จัดว่าเป็นกำลังส่งผลให้ถึงพระนิพพานเป็นปัจจัย นี่จัดว่าการบูชาด้วยอามิสบูชาเป็นกำลังใหญ่เป็นการสนับสนุนปฏิบัติบูชา เพราะว่าเป็นการป้องกันการไร้ทรัพย์สมบัติในภายและภาคข้างหน้าถ้ายังไม่ถึงซึ่งนิพพาน การจะเกิดในสถานที่ใดก็ตามสักกี่ชาติก็ตามทีคนที่ยกจตุปัจจัยของท่านทั้งหลายขึ้นเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อีกเรียกว่าถวายทานกับพระพุทธศาสนาคนประเภทนี้ถ้าตายเป็นเทวดาก็มีทิพยสมบัติมาก แต่กลับมาเป็นคนก็หาความยากจนเข็ญใจไม่ได้ ในรายการที่สองบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ได้มีแต่มิตรบูชาอย่างเดียว ตามปกติก็มีปฏิบัติบูชากันอยู่แล้วคือมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีการให้ทานเป็นปกติ มีการสมาทานศีลเป็นปกติมีการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเป็นปกติอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชา ในการปฏิบัติบูชานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นปัจจัยให้เข้าถึงพระนิพพานได้ง่าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นการเพิ่มเติมบุญบารมีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่สร้างไว้ในอเนกชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองให้มีความเต็มที่ขึ้นไปเมื่อบารมีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเต็มเมื่อไรเมื่อนั้นท่านก็ถึงพระนิพพาน